คุณสตาร์แอร์ทุ่งคอกพ่อท่านบรรยายเหมือนพ่อท่านอยู่ในเหตุการณ์สมัยพุทธกาลเลยครับ คนนี้พูดยังไงคุณเคยอยู่พุทธกาลเหรอ เหมือนอย่างพ่อท่านพุทธกาลคุณเคยอยู่พุทธกาลคุณต้องรู้ว่าพุทธกาลเป็นยังไง นะ เอาละอาจจะเอาความรู้รอบตัวจากตำราจากตำนานจากที่ได้เรียนมาว่าอ๋อบรรยากาศ ในยุคพระพุทธเจ้าเป็นเช่นนั้นเช่นนั้น พ่อท่านพูดนี่เหมือนเลย เหมือน ขอยืนยันว่าเหมือน เหมือนสมัยพุทธกาลก็คือมีสองอย่าง เหมือนกันยุคนั้นก็มีสองอย่างยุคนี้ก็มีสองอย่าง อย่างหนึ่งคืออย่างขาวอย่างหนึ่งคืออย่างดำ อย่างหนึ่งคืออย่างถูกอย่างหนึ่งคืออย่างผิด นะ และมันต้องมีสอง เพราะฉะนั้นที่ไม่ใช่ธรรมชาติที่ไม่ใช่ธรรมดาของจิตนิยามธาตุรู้ ชีวะเมื่อกี้พูดค้างอยู่พีชะเนี่ยมันมีธาตุรู้รู้ตัวมันเองตัวนั้น เพราะฉะนั้นมันจะไม่รู้จักสองครบ มันจะรู้เป็น เน้นไปหาหนึ่งมันเอง พีชะเนี่ย จนจิตนิยามที่จะมารู้สามเศร้า เลยสองมาได้แล้วไอ้นี่มันจะรู้ตัวมันเองมีสองรู้ตัวมันเองตัวมันก็อีกสิ่งหนึ่งตัวมันก็อีกสิ่งหนึ่ง สัญญากับสังขาร การกำหนดรู้ก็มาปรุงแต่งตัวเองสัญญากับสังขาร พอมามีสาม เวทนาสัญญาสังขาร ก็จะรู้เพิ่มขึ้นมา รู้จากการปรุงแต่ง ไม่ใช่สังขารก็จะ รู้ก็จากเวทนา เวทนาก็ ผู้มีเวทนาก็จะ มี การปรุงแต่งตัวนี้ออกมาเป็นสี่ วิญญาณเป็นธาตุรู้ โดยรวมครบแล้วก็ เป็นห้าขันธ์คือจะต้องมีสิ่งรองรับอีกอันหนึ่งคือรูป รูปมีทั้งที่เป็นวัตถุ มีทั้งที่เป็นนามธรรม เรียกว่ารูปด้วย ในรูปก็จะละเอียดลงไปหาอรูปอีกทีหนึ่ง นะ มันการรู้ซับซ้อนสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนพวกนี้เราเป็นเรื่องยากมากในสัจธรรม เพราะฉะนั้นในเทวนิยม เรียนรู้โลกียะนี่จะรู้ ฝ่ายเดียว รู้ฝั่งเดียวจะไม่รู้สภาพสองได้สมบูรณ์แบบ จะรู้ได้แต่โลกียะฝั่งโลกียะฝั่งเดียว ฝั่งที่รู้โลกุตระอีกกลายเป็นสองกลายเป็นสามกลายเป็นสี่กลายเป็นห้ากลายเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเป็น หาประมาณไม่ได้ เขาจะไม่มีการก้าวหน้าออกมาถึงตรงนี้ ประเทศไทย เป็นประเทศที่ เกิดโลกุตรธรรมของพระพุทธเจ้า พูดให้ชัด เกิดได้ในยุคนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้เกิดหรอกพระพุทธเจ้าไม่ได้มาอุบัติในปางนี้ชาตินี้ยุคนี้พศนี้ มีโพธิรักษ์นี่แหละ อุบัติขึ้นมาในยุคนี้ แล้วมาประกาศตนว่าไม่มีอาจารย์ ไม่มีครูไม่มีสำนักเรียนรู้มาจากของเดิม รู้มาจากของตับชาติก่อนๆมาถึงชาตินี้ แล้วก็ยืนยัน แสดงความจริงนั้นอยู่ทั้งพูดทั้งพาทำ ทั้งเกิดผล เกิดผลทั้งทางวัตถุ เกิดผลทั้งทางมนุษย์ จิตวิญญาณ จนเปลี่ยนแปลงมนุษย์มาเป็นอย่างที่เป็นเนี่ย ตรวจสอบได้จาก พระไตรปิฎก นะ เช่นให้ คนมามีวรรณะเก้า มามีพุทธพจน์เจ็ด เจริญด้วย ลักษณะ เจ็ด นะมีสารณียธรรม มีปิยกรณะครุกรณะสังคหะอวิวาทาสามัคคียะเอกีภาวะอะไรพวกนี้ พยัญชนะแต่ละคำพระบาลีเนี่ย สาราณียะเป็นยังไง ระลึกถึงกัน มันระลึกถึงกันไม่ใช่ระลึกถึงเพราะว่าต้องไประลึกถึงคนนั้นคนนี้จะได้ลาภจากเขา ระลึกถึงคนนี้จะได้ยศจากเขาระลึกคนนี้จะได้สรรเสริญจากเขาจะได้สุขจากเขาไม่ใช่ ระลึกถึงเพราะว่า เขามีอะไร จะตกทุกข์ได้ยาก เพราะงั้นผู้มีสิทธิ์ที่จะระลึกถึงคนอื่นได้ ก็ต้องเป็นผู้ที่พึ่งตนเองได้แล้ว มีอะไรจะเผื่อแผ่คนอื่นหรือจะช่วยคนอื่นได้แล้ว ก็ระลึกถึงเขา ระลึกถึงคนนั้นระลึกถึงคนนี้แล้วก็ไปช่วย ช่วยด้วยความรัก หรือบางทีไปช่วยก็ต้องช่วยด้วยความเคารพด้วย ครุกรณะ ช่วยด้วยความเคารพก็คือบางที ผู้ที่เราไปช่วยนี่เขา อยู่ในสมมุติสูงกว่าเรา อยู่ในวัยวุฒิสูงกว่าเรา อยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่มียศมีศักดิ์มีอะไรต่างๆนานาสูงกว่าเรา หรือควรอ่อนน้อมถ่อมตน ไปช่วยเขาอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่ไปช่วยเขาอย่างพยอง อย่างอวดเบ่งอย่างอำนาจบาตรใหญ่ไม่ใช่ ไปช่วยเขาอย่าง อ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าอย่างสุภาพเรียบร้อยช่วยเขา นะ คุณสมบัติช่วยก็คือสังคหะ การช่วยการเกื้อกูลการเขาขาดอะไรเขาบกพร่องอะไร เขา ควรจะเจริญอะไรก็ให้อันนั้น สังคหะ บางทีจะให้เขานี่เขาก็ไม่ชอบใจ บางทีจะให้ถึงขั้นต้องยัดเยียด ต้องแดกดัน ต้องอัดกันเข้าไป อย่างทุกวันนี้อาตมานี่ต้องใช้วิธีพวกนี้จึงรู้ดี โอ้อัดก็ไม่ค่อยจะเอา อัดก็ไม่ค่อยจะเข้าต้องยัดต้องเยียดก็ไม่ค่อยจะได้ แต่มีผู้ที่เต็มใจมาเอาก็มีแต่คนอีกเยอะเลยที่ต้องพยายามอัดเขา โดยเฉพาะคนที่ควร ได้ควรมีควรเป็นเขาเป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าเผ่าหัวหน้าหมู่ฝูงหัวมันมีลูกน้องมีบริวารถ้าคนเหล่านั้นได้ซะแล้วเขาก็จะ มีผู้นับถือคือบริวารเขามันก็จะได้ มันเป็นความฉลาดชนิดหนึ่งอะ ได้หัวหน้าแล้วมันจะได้ลูกน้องมาด้วยเนี่ยมันเป็นความฉลาดที่พอเข้าใจกันทั้งนั้นน่ะ ทำได้ก่อนก็ต้องทำ นะซึ่งขณะนี้อาตมาพยายามอยู่เนี่ยพยายามจะทำเอาหัวหน้าหมู่หัวหน้าเหล่าใหญ่ๆเหมือนพระเจ้าท่านเริ่มต้นท่านก็ทำกับหัวหน้าหมู่หัวหน้าเหล่าก็ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆท่านค่อยๆมาช่วยกันขยาย สรุปแล้ว เมืองไทยเป็นเมืองโลกุตรธรรม อันนี้พูดแล้วก็ ที่จริงมันรู้ประเทศในโลกนี้เรามีความรู้เรื่องความรู้สารสนเทศความรู้เรื่องคมนาคม มันรู้กันทั่วโลกมันไม่ได้ปิดบังกันเลย ประเทศไหนเป็นยังไงประเทศไหนเป็นยังไงสังคมแต่ละประเทศเป็นยังไงยังไงไงผู้มีความรู้ก็จะสามารถรู้ได้ว่าอ๋อ ประเทศนี้นี่ มีคุณธรรม ประเทศนี้มีความรู้ ความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ความรู้ในรัฐศาสตร์ คมศาสตร์ แม้แต่ความรู้ในเกษตรศาสตร์ ความรู้ในอุตสาหวิศวกรรมศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ เราก็จะพอเข้าใจได้ รู้ได้กันทั่วไปทั้งหมดนะในโลกขณะนี้ มันไม่มีอะไรกั้น globalization ทุกอย่างมันเปิดสื่อถึงกันได้ละเอียดหมดเลย แล้วก็บันทึกด้วย ตรวจสอบ ตรวจดู มีผู้รวบรวมมีผู้ เขาก็หากินทั้งโลกเขาช่วยหากินเขาก็ได้เขายิ่งขยันหากินอย่าง ก็อะไรอ่ะไอ้ องค์กรใหญ่ๆอ่ะ
ซอฟเฟอร์
ไอ้
IBM Google
Google ของจีนอะไรอ่ะ ของจีนอ่ะ
จีน
ฮะ ไม่ใช่ของจีนอะไรอ่ะ
หัวเว่ยหัวเว่ยครับหัวเว่ย
หั วเว่ยอะไรนั่นนะ อะไรพวกเนี้ย
5G
เดี๋ยวนี้ก็ รวมแม้แต่วิกิพีเดียไอ้ทรูไอ้อะไรอะไรก็แล้วแต่ นั่นน่ะทั้งนั้นน่ะก็พยายามรวบรวมข้อมูลความรู้เพื่อให้คนมาค้นหา แล้วคนก็จะ พวกโฆษณาเนี่ยมันมาแฝง ผ่านตามันก็เอา คนมาค้นหานี่ผ่านตาสินค้าเราบ้าง อะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของมนุษยชาติ นะ สรุปอีกทีหนึ่ง ในโลกมนุษย์ ในสัจธรรมของมนุษย์ต้องมีสองเสมอมีหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องพิการ มีหนึ่งมันเป็นเรื่องพิการเพราะฉะนั้น การเมืองขาเดียว การเมืองไม่อินังขังขอบกับเรื่องของจิตวิญญาณเช่นคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยเก๊ ประชาธิปไตยขาเดียว คอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยขาเดียว มันไปไม่รอด ไปไม่รอดหรอกเพราะมันผิดธรรมชาติ ผิดความจริงต้องมีสองต้องมีรูปนาม ต้องมีจิตวิญญาณกับอีกสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นทางคอมมิวนิสต์ก็ดี ทางประชาธิปไตยเกประชาธิปไตยขาเดียวก็ดี ไม่ได้เน้นเรื่องจิตวิญญาณ มีความรู้ทางจิตวิญญาณด้อยมาก นะ น้อยมาก ความรู้เรื่องจิตวิญญาณของ เอาอย่างนี้เอาอเมริกากับอินเดีย ตอบอาตมาได้ไหม ว่าความรู้เรื่องจิตทางจิตวิญญาณอินเดียหรืออเมริกาใครดีกว่ากัน เห็นไหม อินเดียมีความรู้เรื่องจิตวิญญาณดีกว่าอเมริกาลิบเลย ไม่ต้องเทียบกับเกาหลีเหนือ ไม่ต้องเทียบเกาหลีเหนือ จีนก็ดี รัสเซียก็ดี เปลี่ยนท่าทีหมดแล้วจากคอมมิวนิสต์แข็งแข็ง จากคอมมิวนิสต์แข็งแข็งกลายมาหา ประชาชน คอมมิวนิสต์แข็งแข็งคือยังไงคือตัวกูของกู ตัวกูของพรรคกูคอมมิวนิสต์ ถ้าสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตัวกูของกูหรือเผด็จการฟาสซิสต์ตัวกูของกูคนเดียว มีพวกขึ้นมา ก็เป็นคอมมิวนิสต์ พวกใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆก็ดีดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใน จีนขณะนี้เนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ย รู้ ธรรมะพวกนี้ขึ้นมา ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลย นะ เพราะฉะนั้นสีจิ้นผิงกับเหมา เซตุงเนี่ย เป็นความเจริญของสีจิ้นผิง เจริญขึ้นมาตามลำดับจากเหมามาเป็นเติ้ง เติ้งเสี่ยวผิงมาเป็นสีจิ้นผิง ขึ้นมาตามลำดับตามลำดับ จากเหมามาหาเติ้งจับเติ้งมาหาสี เนี่ยดีขึ้นมาเรื่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยทีนี้คนเขามาก จีนคนเขามาก แล้วเขาก็ปลูกฝังมาจากรากของคอมมิวนิสต์ ต้องเชื่อ คอมมิวนิสต์มาจากรากของคอมมานด์
คำสั่ง
ไม่ใช่อิสระ มาจากรากของ
คำสั่ง
สั่งคำสั่ง ไม่ใช่อิสระ ก็เลยได้ ใช้วิธีมาตั้งแต่เหมามาเลยแรงมา เติ้งก็บรรเทาลงหน่อยหนึ่งสีก็เบาลงไปอีกคนก็เลยยิ่งชอบมาเลยถูกทางจิตวิทยาไง ประชากรเขาก็เข้าใจขึ้นเรื่อยๆนะประชากรเข้าใจขึ้นเรื่อยๆนะ ระวังเถอะประเทศไทยจะไม่ทันจีนตรงที่ว่าถ้าสีจิ้นผิงพัฒนาเป็นอาริยะ เป็นโลกุตระได้เมื่อไหร่แล้วก็ เมืองไทยก็จะต้องไปเป็น ส่วนหนึ่ง ของเมืองจีนไปเลย แต่มันไม่ใช่ง่าย โลกุตระมันที่เป็นเนื้อแท้ของโลกุตระเนี่ยมันไม่ง่าย มันไม่ง่ายเพราะมันเกี่ยวทาง จิตเจตสิกรูปนิพพาน มันเกี่ยวกับฐานจิตจริงๆเลย